เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับเสียงเฮสนั่นทั่วสนามแข่งขันในเมืองหนานจิง ประเทศจีนเมื่อทีม ฟุตซอลเยาวชนทีมชาติไทย สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของวงการกีฬาไทย ด้วยการถล่มอุซเบกิสถาน ไปอย่างขาดลอย 6-2 คว้าเหรียญทองแดงในศึกยูธเกม 2025 ได้สำเร็จนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมฟุตซอลเยาวชนของไทยก้าวขึ้นสู่โพเดียมระดับทวีปในรายการใหญ่ที่มีทีมชั้นนำจากทั่วโลกเข้าร่วม การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันว่าฟุตซอลไทยยังคงมีดี มีไฟและมีอนาคตที่สดใสอย่างแท้จริง ตลอดทั้งเกมบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง เด็กหนุ่มเลือดไทยในเสื้อสีแดงขาวฟ้าเดินลงสนามด้วยความมั่นใจ แม้ก่อนเกมจะถูกมองว่าเป็นรองทีมอุซเบกิสถานซึ่งมีร่างกายใหญ่กว่าและเคยผ่านเข้าชิงรายการใหญ่ระดับเอเชียมาแล้วหลายครั้ง แต่ความมุ่งมั่นของเด็กไทยชุดนี้กลับเต็มเปี่ยมจนสัมผัสได้ผ่านสายตา ทุกคนรู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า ฟุตซอลไทยไม่เคยหมดไฟ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นเพียงไม่ถึง 3 นาทีทีมไทยก็สร้างเซอร์ไพรส์แรกได้ทันที จากจังหวะต่อบอลเร็วทางฝั่งขวา ก่อนที่ปุณณวิทย์จะเปิดเข้ากลางให้ธีรพัฒน์ซัดเต็มข้อเข้าประตูอย่างสวยงามทำให้ไทยขึ้นนำ 1-0 เสียงเชียร์จากแฟนๆที่ตามมาเชียร์ถึงขอบสนามระเบิดออกมาด้วยความดีใจ โค้ชทีมชาติไทยยืนกำหมัดแน่นข้างสนามขณะผู้เล่นทุกคนวิ่งมากอดกันอย่างสะใจ นี่คือสัญญาณว่าพวกเขาไม่กลัวทีมใหญ่อย่างอุซเบกิสถานแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเกมยังคงดุเดือดอุซเบกิสถานพยายามบุกกดดันอย่างหนัก หวังทวงประตูคืนแต่แนวรับของไทยเล่นกันอย่างมีวินัย โดยเฉพาะกิตติภพผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มสุดเหนียว เซฟลูกยากๆได้ถึง 3 ครั้งติดต่อกันในช่วงเวลาเพียง 5 นาที แฟนบอลต่างชาติถึงกับส่งเสียงปรบมือให้ในสนาม หลายคนเริ่มพูดกันว่าฟอร์มของไทยชุดนี้ เกินอายุไปแล้ว นาทีที่ 10 ไทยได้ลูกโต้กลับเร็ว ธีรพัฒน์จ่ายทะลุช่องให้ ก้องภพหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาอย่างเฉียบขาด เป็นประตูที่ 2 ของทีมไทยสกอร์กลายเป็น 2-0 ขณะที่โค้ชอุซเบกิสถานถึงกับเอามือกุมหัวเพราะทีมของเขาโดนสวนกลับแบบไม่มีโอกาสแก้ตัว เกมดำเนินไปอย่างเข้มข้นจนถึงช่วงท้ายครึ่งแรก ไทยมาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะยิงไกลของธนกร บอลพุ่งแรงเสียบมุมเข้าไปอย่างสุดสวย เรียกเสียงปรบมือทั่วสนามไทยนำห่าง 3-0 แบบเหลือเชื่อ เมื่อหมดครึ่งแรกนักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายสำนักเริ่มพูดถึงทีมไทยอย่างจริงจัง มีการกล่าวว่านี่คือทีมเยาวชนที่มีสไตล์การเล่นเหมือนทีมยุโรป ทั้งความเร็วความแม่นยำและการเล่นเป็นระบบ สื่อญี่ปุ่นถึงกับโพสต์บนโซเชียลว่า ทีมไทยชุดนี้เล่นเหมือนเครื่องจักรที่มีหัวใจ ส่วนแฟนบอลในประเทศต่างๆ ก็แห่เข้ามาชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องออนไลน์ของยูธเกม จนยอดผู้ชมพุ่งทะลุหลักล้านวิวในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครึ่งหลังเริ่มขึ้นอุซเบกิสถานพยายามเปลี่ยนแท็กติก ใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายเข้ากดดัน แต่ทีมไทยก็ไม่หวั่นพวกเขายังคงเล่นตามแผนต่อบอลสั้นและเคลื่อนที่เร็ว จนสามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้หลายครั้ง นาทีที่ 25 ไทยมาได้ประตูที่ 4 จากจังหวะซัดเจาะของ นรชิตอ ที่เก็บบอลจากการยิงซ้ำหน้าประตูเข้าไป 4-0 เสียงเฮดังลั่นทั่วสนามขณะเดียวกันกล้องถ่ายทอดสดจับภาพแฟนไทยที่โบกธงชาติด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ อย่างไรก็ตามอุซเบกิสถานยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาเปิดเกมรุกเต็มสูบและมาได้ 2 ประตูติดต่อกันในช่วง 5 นาทีจากความผิดพลาดเล็กน้อยของแนวรับไทย สกอร์ขยับมาเป็น 4-2 สร้างความตึงเครียดในสนามขึ้นอีกครั้ง แต่แทนที่เด็กไทยจะเสียขวัญพวกเขากลับรวมพลังกันแน่นกว่าเดิม โค้ชไทยตะโกนจากข้างสนามว่าเล่นของเราไว้อย่าหยุด เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆดังสนั่นทั่วอัฒจันทร์ นาทีที่ 33 คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ปุณณวิทย์โชว์ลีลาดึงหลบคู่แข่งสองคนก่อนตวัดยิงด้วยขวาเข้ามุมอย่างเหนือชั้น กลายเป็นประตูที่ 5 ของทีมไทยและเป็นลูกที่จุดไฟในหัวใจแฟนบอลทั้งประเทศให้ลุกโชนอีกครั้ง เกมในตอนนั้นแทบจบลงแล้วแต่ทีมไทยยังไม่ผ่อน นาทีที่ 38 พวกเขามาได้ลูกสุดท้ายจากจังหวะยิงของธีรพัฒน์คนเดิมทำให้สกอร์ขาดลอย 6-2 ก่อนหมดเวลาเพียง 2 นาที เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น นักเตะไทยทุกคนทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความดีใจและน้ำตาแห่งชัยชนะ นี่คือเหรียญทองแดงที่มีค่ามากกว่าทองคำ เพราะมันเต็มไปด้วยความมานะพยายามและการต่อสู้ของเด็กไทยอายุไม่ถึง 18 ปีที่ฝึกซ้อมหนักทุกวันเพื่อสิ่งนี้ แฟนบอลทั่วไทยต่างส่งข้อความแสดงความยินดี สื่อกีฬาทั่วโลกเริ่มพูดถึง The Bronze Miracle of Thailand หรือปาฏิหาริย์เหรียญทองแดงแห่งไทย อย่างไม่ขาดสาย หลังเกมโค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาว่า เด็กชุดนี้พวกเขาทำเพื่อประเทศไทยจริงๆ ทุกคนสู้จนวินาทีสุดท้ายผมภูมิใจมาก คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายนี้ถูกแชร์ต่อทั่วโลกออนไลน์ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แฟนเพจฟีฟ่า AFC และยูธเกมอย่างเป็นทางการถึงกับโพสต์ภาพทีมไทยพร้อมแคปชั่นว่า ทีมที่หัวใจใหญ่กว่าร่างกาย ทำให้ยอดไลค์พุ่งทะลุหลักแสนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ขณะเดียวกันบรรยากาศที่ประเทศไทยเต็มไปด้วยความยินดี หน้าจอทีวีและโซเชียลต่างรายงานข่าวนี้พร้อมกันทั่วประเทศ มีการแชร์คลิปจังหวะยิงสุดสวยของธีรพัฒน์จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X ทวิตเตอร์เดิม พร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตซอลไทยถล่มอุซเบกิสถานและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูธเกมประวัติศาสตร์แฟนบอลรุ่นใหญ่หลายคนถึงกับบอกว่า นี่คือยุคใหม่ของฟุตซอลไทย เพราะเด็กชุดนี้มีทั้งเทคนิคความเร็วและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ต่างชาติเองก็ให้ความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะแฟนบอลจากอิหร่านและญี่ปุ่นที่คอมเมนต์ชื่นชมว่า ไทยพัฒนาเร็วมาก ระบบทีมเวิร์กสุดยอด และนี่คือฟุตซอลแห่งอนาคตของเอเชีย สื่ออุซเบกิสถานบางแห่งยอมรับตรงๆว่า ไทยเหนือกว่าในแทบทุกด้านทั้งเทคนิคและความแม่นยำ แม้จะแพ้แต่พวกเขาก็ยกย่องทีมไทยว่าเป็นแรงบันดาลใจของชาติเล็กที่สู้ได้ทุกเวที ในฝั่งของผู้เล่นไทยหลายคนยังไม่เชื่อว่าพวกเขาทำได้จริง เด็กบางคนถึงกับร้องไห้ขณะสัมภาษณ์สดหลังเกม ผมสัญญากับพ่อแม่ไว้ก่อนมาแข่งว่าจะทำให้ได้เหรียญกลับบ้าน วันนี้ผมทำได้แล้วครับ คำพูดนั้นทำให้แฟนบอลทั้งสตูดิโอถึงกับน้ำตาคลอ ขณะที่ภาพเด็กไทยยกธงชาติขึ้นเหนือหัวกลางสนามนั้นกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เหรียญรางวัล แต่ยังแสดงถึงการพัฒนาของระบบฟุตซอลเยาวชนในประเทศไทยที่เริ่มเห็นผลจริง หลังจากหลายปีที่สมาคมกีฬาฟุตซอลพยายามสร้างฐานเยาวชนตั้งแต่ระดับโรงเรียนจนถึงสโมสร ผลลัพธ์ขององค์การลงทุนด้านโครงสร้างและโค้ชชั้นนำต่างประเทศเริ่มผลิดอกออกผล ทีมชุดนี้คือผลผลิตจากโครงการพัฒนาเยาวชนแห่งชาติที่ฝึกซ้อมต่อเนื่องมากกว่า 3 ปี หลังจบเกมสื่อกีฬาจากยุโรปบางแห่งถึงกับนำทีมไทยไปเปรียบเทียบกับสเปนชุดเยาวชน ที่เคยคว้าเหรียญทองแดงในปี 2009 โดยกล่าวว่า ไทยเล่นเหมือนทีมยุโรปขนาดย่อม ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญฟุตซอลจากบราซิลวิเคราะห์ว่า ไทยมีทักษะและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม เด็กอายุแค่นี้แต่กล้าเล่นกล้ายิง และกล้ารับผิดชอบเกมถือว่าอนาคตสดใสมาก สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างคือสปิริตของทีมอุซเบกิสถาน หลังจบเกมพวกเขาเดินมาจับมือกับนักเตะไทยทุกคน และพูดเพียงสั้นๆว่า "You deserve it" หรือ คุณคู่ควรกับชัยชนะนี้ ท่าทีที่เต็มไปด้วยน้ำใจนักกีฬานี้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนทั่วโลกเช่นกัน เมื่อทีมไทยเดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิ มีแฟนๆ มารอต้อนรับนับพันคนธงชาติไทยโบกสะบัดเสียงเพลง We Are the Champion ดังขึ้นทั่วอาคารเด็กๆ ในชุดฟุตซอลไทยเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข เหรียญทองแดงที่ห้อยอยู่บนคอของพวกเขาเปล่งประกายราวกับทองคำ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความเชื่อมั่นและความรักในประเทศไทย หลายสื่อมองว่าการคว้าเหรียญในครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการฟุตซอลไทย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่มีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นมาแทนรุ่นพี่ในทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตได้ทันที โค้ชทีมชาติไทยประกาศต่อหน้าสื่อว่า เราจะไม่หยุดแค่เหรียญทองแดงนี่คือก้าวแรกสู่เหรียญทองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คำพูดนั้นถูกแชร์ต่อจนติดเทรนด์ในโลกออนไลน์อีกครั้ง วันนี้ ฟุตซอลไทย ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครทีมเล็กที่ไม่มีใครมองสามารถเอาชนะทีมใหญ่จากเอเชียกลางได้ด้วยหัวใจแอลมันสมอง ชัยชนะ 6-2 ที่ดูเหมือนเป็นเพียงตัวเลขกลับกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญที่ถูกจารึกไว้ในวงการกีฬาไทยอย่างงดงาม สำหรับแฟนกีฬาทั่วประเทศเหรียญทองแดงครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่รางวัล แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทุกคนที่มีความฝันในกีฬา ไม่ว่าจะชนิดใดก็ตามว่าถ้าเรามีใจสู้และทำงานหนักไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เด็กไทยพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่แพ้ใครในโลก และนี่แหละคือเหตุผลที่ทั้งประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดยอด ฟุตซอลไทยถล่มอุซเบกิสถาน 6-2 คว้าทองแดงยูธเกมประวัติศาสตร์